สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ ที่นี่ advancedelliottwave.com สำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตนับคลื่น กราฟทองคำกันนะครับ หลังจากที่ ผมวิเคราะห์ครั้งสุดท้ายเอาไว้เมื่อวันที่ 28 เดือน 6 ปี 2022 ไม่นานมานี้เองนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ให้ทุกท่านเข้ามาที่ www.advanced-elliottwave.com นะครับ ให้เข้ามาที่ Workshop นะครับ เมนู Workshop คลิกเข้ามาเลยครับ หรือว่าจะดูแถบทางด้านขวามือก็ได้นะครับ Go 28.06.2022 นะครับ ถ้าเข้ามาในหน้านี้แล้วไม่เจอตัวบทความนะครับ ให้เราคลิกเลือกตรง Create Date นะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะเรียง ลำดับบทความตามวันเวลาที่เขียนที่ลงเอาไว้นะครับ คลิกเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ พอเข้ามาในบทความนะครับ ผมจะมีลิงก์สำหรับบทความก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ ก็คือ เมื่อประมาณปลายปี 2021 นะครับ ก็จะเป็นภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่เป็นการวิเคราะห์ภาพใหญ่ ก็จะใช้เวลาในการอัปเดตหน่อยหนึ่งนะครับ เราวิเคราะห์ภาพใหญ่เพื่อที่จะหาจังหวะเล่นในภาพเล็กนะครับต้องไม่ลืมตรงนี้นะครับ ภาพใหญ่เราวิเคราะห์หาสภาวะตลาดนะครับ ส่วนภาพเล็กเราจะวางแผนทั้ง buy ทั้ง sell เลยนะครับ อย่างเช่นภาพใหญ่เป็นขาขึ้น เราไม่จำเป็นที่จะต้อง buy ตามภาพใหญ่ตลอดโอเคไหม บางครั้งภาพใหญ่เป็นขาขึ้น ในภาพเล็กก็จะมีจังหวะ เล่นเปิด short position ด้วยนะครับ หรือท่านใดจะ buy ตามขาขึ้นภาพใหญ่ก็ได้นะครับ โอเค ก็ ลองคลิกเข้าไปอ่านกันดูนะครับ ทบทวนบทวิเคราะห์คราวก่อน มันจะทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นว่า รูปแบบของกราฟราคาวันเนี้ยนะครับ มันเกิดมาจากอะไร มันมีพัฒนาการยังไงนะครับ แล้วก็จะเป็นบทเรียนด้วยนะครับ ก็คือผมจะทำไว้เป็นให้เป็นเวิร์กช็อปนั่นเองนะครับ ไม่ได้มา แค่มาวิเคราะห์ให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเร็วๆเลยนะครับ อันนี้กราฟเมื่อ ปลายปี 2021 นะครับ ผมวิเคราะห์เอาไว้ใน Time Frame Weekly ให้ทุกท่านเข้ามาดูตั้งแต่ low 1,000 ก็เป็น 1 2 3 เป็น 3 extension นะครับ แล้วก็ 4 แล้วก็มองว่าจะขึ้นเป็นคลื่นลูกที่ 5 ก็มีการให้เป้าเอาไว้นะครับ เข้ามาทบทวน หลังจากนั้นเมื่อประมาณ ยังไม่ประมาณละวันที่นี้เลยนะครับ28 เดือน 6 นะครับ ก็ขึ้นไปทำคลื่น 5 แล้วก็ร่วงลงมานะครับ ให้ทุกท่านดูจากยอดคลื่น 5 แล้วก็ลงมาแตะเส้น trend line 24 นะครับ ก็คือภาพนี้นะครับ ผมวิเคราะห์ให้เป็น A B C แล้วก็วันนั้นกำลัง สร้างพื้นที่ของคลื่น X อยู่นะครับ สร้างพื้นที่ของคลื่น X คือผม forecast เอาไว้ว่า ราคาน่าจะเล่นกันอยู่ในกรอบของคลื่น X นะครับ หลังจากนั้นก็จะรอข่าว non farm แล้วก็จะร่วงนะครับ แต่สถานการณ์จริงๆเนี่ยนะครับในสัปดาห์ที่มีข่าว non farm นะ non farm เขาจะประกาศ วันศุกร์ทุ่มครึ่งของเมืองไทยนะครับ ปกติแล้วพวกกราฟทองคำเขาจะวิ่งกันวันนั้นนะครับ แต่สัปดาห์นั้นไม่รู้เป็นอะไรนะครับ วิ่งตั้งแต่วัน พุธหรือพฤหัสนี่แหละนะครับ ลองไปดูกราฟย้อนหลังนะครับ ไม่วิ่งวันศุกร์สรุป พอวันศุกร์มีข่าว non-farm ออกมานะครับ ราคาไม่วิ่งนะครับเขาวิ่งมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ในเรื่องของตารางข่าวก็ไปดูเอานะครับ โอเค ราคาปัจจุบันนะครับก็ร่วงลงมาจริงๆนะครับ โดยรูปแบบของราคาคือ A B C X แล้วก็จะร่วงลงมาเป็น A B C อีกชุดหนึ่งนะครับ นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ต่อจากภาพนี้เลยนะครับ ต่อจากภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมให้เป็น ยอดนี้ คือยอดคลื่นลูกที่5นะครับ ผมใส่5ไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะมีมุมมองที่แตกต่างจากนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปไม่กินเวลายืดเยื้อเกินไปเดี๋ยวจะอธิบายมุมมองที่แตกต่างจากนี้นะครับ โอเค หมายถึงยอดตรงยอดคลื่น5เนี่ยนะครับยังมีมุมมองที่อาจจะไม่ใช่คลื่น5ก็ได้นะครับ แต่ว่า ทั้งสองมุมมองเนี้ยนะครับ บอกว่าราคาจะวิ่งลงเหมือนกันนะครับ จริงแล้วเรื่องนี้เคยคุยเอาไว้ในงานสัมมนา น่าจะ Weltrade หรือว่า ATFX นะครับสองงานนี่แหละ ในงานสัมมนาผม คุยเรื่องนี้เอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็ได้แบ่งปันมุมมองกับผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับโอเค แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะไม่ดูภาพใหญ่แล้ว ภาพใหญ่ก็เหมือนก็อย่างที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูภาพที่เล็กลงนะครับ ผมใช้กราฟจาก Trading View นะครับ ใน Time Frame Daily นะฮะ ขาลงผมให้ label อย่างนี้นะครับเปลี่ยนสีนิดนึง ขาลงเราใส่สีแดง เห็นชัดไหม น่าจะเห็นเนาะ โอเค B อย่างนี้ให้ B แล้วก็ รู้สึกว่า label ในโปรแกรม TradingView จะไม่มี A B C X <laughs> ก็เลยกรอกเองนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ โอเคทีนี้ประเด็นคือ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนับลงนะครับ ในเรื่องของรูปแบบราคาเนี่ยเขาก็จะเป็น A B C แล้วก็ X หลังจากนั้นจะมี A B แล้วก็ C ล่วงลงมาเป็น X อย่างเงี้ยอีกหนึ่งรอบนะครับปกติผมจะไม่ค่อยชอบวาดรูปที่เป็นเส้นๆที่เป็นจินตนาการอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับโลนี้ก็จะเป็น A B แล้วก็ C อย่างนี้นะครับ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยลงทีหลังดีกว่าไม่ลงอย่างนี้นะครับ รูปนี้ผมต้องการวาดให้เห็น โครงสร้างเท่านั้นเองนะครับโครงสร้างของรูปแบบราคาแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่เดารูปแบบอย่างนี้โอเคไหม ว่าจะเล่าเหตุผลให้ฟังนะครับว่าทำไมผมไม่นิยมวิเคราะห์แล้วก็วาดรูปของ pattern ในอนาคตไว้อย่างนี้นะครับ ผมจะเน้นวิเคราะห์หาทิศทางของราคาก็คือขึ้นหรือลง แล้วก็เป้าหมายราคาขึ้นขึ้นเท่าไหร่ลงลงเท่าไหร่ผมจะไม่สนใจ pattern ที่มันยังไม่จบ เพราะว่า pattern ที่ยังไม่จบมันจะออกได้ หลายแบบได้หลายหน้าเรา โอกาสน้อยมากครับที่เราจะวิเคราะห์ pattern ที่มันยังไม่จบ ได้ถูกต้อง สัดส่วนใหญ่นะครับปกตินะครับ เราจะวิเคราะห์ไม่ค่อยถูกหรอกเพราะว่าสถานการณ์ของ pattern เขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆสิ่งที่เราวิเคราะห์ได้มีอยู่2อย่างนะครับก็คือทิศของราคาขึ้นหรือลงทิศขึ้นหรือทิศลงนะครับแล้วก็เป้าหมายราคาใน2ส่วนเนี้ย คือสิ่งที่เราวิเคราะห์ได้แล้วจริงๆแล้วในการเทรดจริงๆเนี่ยเราก็ต้องการแค่2ส่วนนี้เท่านั้นแหละคือเราอยากรู้แค่ว่าขึ้นหรือลงโอเคไหมขึ้นขึ้นเท่าไหร่ลงลงเท่าไหร่จริงๆโอเคไหมเรา ในการเทรดจริงๆแล้ว เราไม่ได้สนใจ pattern เลยว่า pattern ในอนาคตเขาจะเป็นรูปแบบอะไร โอเคทีนี้ประเด็นคือ เราหา x ก่อน x เนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนเพราะว่าx เนี่ย เราจะใช้ จุดจบของ x เราจะใช้เป็นจุดเริ่มต้นของ a ชุดใหม่ ของ a ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ของ A ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน time frame ให้เล็กลงนะครับ เพื่อที่จะหาคลื่นย่อยของ A แล้วก็ forecast หาการจบ A จะได้ แล้วเราก็จะได้พื้นที่ในการเด้ง B B ก็จะเป็นรูปแบบ correction นี่แหละครับ เป็นรูปแบบ correction flat zigzag triangle นี่แหละ หรือว่าจะเป็น mono wave ก็ได้นะครับ ถ้า A จบปุ๊บ เราก็จะวางแผนการเล่นในคลื่น B ซึ่งคลื่น B ก็จะคล้ายๆกับ B ตัวแรกนะครับ เราก็จะ เล่นทั้ง buy ทั้ง sell ในคลื่น B เลย โอเคไหมทีนี้ หาจุดจบของ x ก่อนนะครับ ให้เราใช้หลักการของเส้น trend line 0B โทษที2 0 2 0 2 มันก็คือ 0B นั่นแหละนะครับ แล้วก็ 2 4 2 4 ก็คือ BX นะครับ เป็นตำแหน่งของคลื่นเดียวกันนะครับ เราลากมาอย่างนี้ โดยทั่วไปนะครับ โดยหลักการทั่วไปหรือว่าตำราเก่านะครับ เขาจะ เอาจุดสิ้นสุดเอาไว้ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นขาลง correction ในขาลงเขาจะเอา x ไว้ที่จุดสูงสุดนะครับ ที่จุดสูงสุด แต่ถ้าเราใช้ตำราของ Glenn Neely นะครับ หรือว่า Neo Wave เราจะ เอาไว้ตรงนี้ จุดสุดท้ายคือเราจะถือว่าการที่ราคา ขนานมากับเส้น trend line เนี่ยเป็นสภาวะที่ correction ยังไม่จบเห็นไหมเราจะเอาไว้ที่จุดสุดท้ายก่อนที่ราคาจะระเบิดออกไปนะครับ ซึ่งในเรื่องของเส้น trend line กับตัวราคาเนี่ยบางครั้งตัวราคาก็จะขึ้นไปตัดที่เส้น trend line บางครั้งก็จะขนานอย่างเงี้ยนะครับ เราจะ forecast ว่า ใน real time เราจะ forecast ว่า correction มันยังไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอา x ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ mark x ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าหาเวลาได้นะครับ ผม จะมาอัปเดต ให้ฟัง จะมาอธิบายให้ฟังนะครับทำเป็นคลิปอธิบายให้ฟัง ก็ มันจะเป็นการวิเคราะห์ที่มีประสิทธิภาพมาก ถ้าเราใช้เส้น trend line เป็นโอเคไหมจริงๆ แล้วในเรื่องของเส้น trend line เนี่ย มันมีหลักการเยอะแยะมากมายเลย ผมเคยเขียนบทความเรื่อง Pitchfork เอาไว้นะครับ ก็ลองไปอ่าน แต่ว่าเป็นคนละเรื่องกันเรื่อง trend line ที่เราจะใช้ใน Elliott Wave นะ เป็นคนละเรื่องกันนะครับ โอเค ในเรื่องของจุดสุดท้ายของคลื่น x จุดจบของ x เนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร แต่ผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ เอาไว้ตรงนี้ จุดสุดท้ายนะครับตามคอนเซปต์ดั้งเดิมนะครับเลยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเอาไว้ตรงนี้ตามหลักการใหม่ ก็ได้นะครับไม่ได้มีผลกับการวิเคราะห์ ในแง่ของการวางเป้านะครับเพราะว่าตัว non standard correction เนี่ย เวลาเราจะหาเป้าให้เราจับ0ถึง C เป็น 100% นะครับ0ถึง C เป็นฐานในการคำนวณเป้านะครับ แล้วก็ 0% ของชุดถัดไปเนี่ยนะครับเราจะไม่เอาที่ x นะครับเราจะไม่เอาที่ x เราจะวางเอาไว้ที่ c นะครับทั้งขาขึ้นขาลงจะทำแบบเดียวกันโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าเอา x ไว้ตรงนี้หรือว่าเอา x ไว้ตรงนี้ ก็ไม่ได้มีผลกับการคำนวณเป้าโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับท่านที่ใช้ตำราเดิมแล้วก็หรือกับท่านที่ใช้ตำราใหม่นะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปเถียงกันให้เสียเวลาโอเคไหมนะครับอย่างแรกมันเป็นคนละตำรากันนะครับอย่างที่สองไม่ว่าเราจะเอาวางไว้ตรงไหน มันก็ไม่ได้มีผลกับการคำนวณเป้าโอเคไหม เสียเวลานะครับไปเถียงกันในเรื่องพวกนี้นะครับอ่ะโอเค เป้านะครับเป้าแรกเนี่ยคือ 61.8% ทีนี้ ให้เรามาดูตอนนี้นะครับถ้าเรามองภาพรวมของราคาเลยเนี่ยเราจะพบว่าราคา ยังอยู่ในกรอบ correction ขนาดใหญ่ ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น การที่ราคาวิ่งอยู่ในกรอบ correction เนี่ย high low แนวรับแนวต้านที่เป็น high low เนี่ยนะครับ ถือว่ามีนัยยะสำคัญมากโอเคไหมถือว่ามีนัยยะสำคัญมาก 61.8 จะอยู่ต่ำกว่าแนวรับประมาณ 1,680 นะครับเนี่ยที่ผมขีดเส้นเอาไว้ส่วนเป้าแรกคือ 61.8% เนี่ยจะอยู่ที่ 1,615 ก็คือต่ำกว่าโลเก่านะครับ คำแนะนำของผมนะครับ ถ้าเจอลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เรามองไม่เกินโลเก่าเอาไว้ก่อน safe safe เอาไว้ก่อนถึงแม้ว่าเป้าฟิบานาชีเขาจะอยู่ข้างล่างก็ตามนะครับอันนี้ มองในมุมของประสบการณ์โอเคไหมแล้วก็ ที่ low เก่าเนี่ยนะครับมีเป้า ที่เป็นตัวเลขฟิบานาชี 38.2% อยู่ด้วยจริงๆแล้วใน non standard correction ตามทฤษฎีเนี่ยนะครับเขาจะไม่มองที่ 38.2% เขาจะมองที่ 61.8 แล้วก็ 100% นะครับแต่ทีนี้ 38.2 ถือว่าเป็นตัวเลขทางจิตวิทยาที่มีนัยสำคัญนะครับถ้าท่านใดคือ นับคลื่นแล้วก็เคยหาเป้าตัว non standard correction เนี่ยจะพบว่าบางครั้งนะบางครั้ง ราคาไปติดอยู่ที่ 38.2% จริงๆด้วยทั้งที่ 38.2% เนี่ยไม่ได้มีว่าเอาไว้ในตำราโอเคไหม โดยเฉพาะเนี่ยถ้าเขาไปชนกับ high กับ low ที่เป็นแนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับเขาจะมีนัยยะสำคัญมาก โอเค ก็ เราก็จำเอาไว้นะครับที่เส้นล่างก็คืออะไรคือ ระยะ 38.2% external วิธีการนี้ external นะครับท่านใด สนใจเรื่อง วิธีการวัดฟิบานาชีนะครับก็จะมี retracement internal external นะครับก็จะมีบทความในเว็บไซต์อธิบายเอาไว้อยู่นะครับ ในบทความเนี่ยจะเน้นวิธีการใช้งานจริงนะจะไม่พูดว่า ฟิบานาชีเขาคือใครเนี่ยเป็นใครเนี่ยเขาก็เป็นนักคณิตศาสตร์นั่นแหละนะครับคือข้อมูลพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะคลิก Google ไปหาได้โอเคไหม แต่ว่าในคลิปที่ผมทำเอาไว้เนี่ยจะเน้น เอามาวิเคราะห์กับราคากับกราฟราคานะครับ ก็เข้าไปคลิกอ่านกันได้นะครับอ่ะโอเคต่อมาเรา ผมจะไม่เอา x ไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน time frame เพื่อนับในคลื่นย่อยนะครับจะเริ่มต้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรา ทุกครั้งที่เราเปลี่ยน time frame นะ mark จุดศูนย์เอาไว้โอเคไหม mark จุดศูนย์เอาไว้ เดี๋ยวหลงนะครับ อ่ะตอนนี้ผมใช้กราฟ daily อยู่ผมจะเปลี่ยนจาก day เป็น 1 ชั่วโมงกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วนี่โอเคไหมถ้าเราไม่ mark ศูนย์เอาไว้นะ หลงงงนะครับ ขออนุญาตลบเส้น trend line ออกก่อนนะครับ เส้นบนยังไม่ลบแล้วกันนะครับแล้วเราก็มาดู pattern นะครับ low ข้างล่างนี้นะครับเส้นข้างล่างนี้ก็คือ low ที่เป็นแนวรับ2 2 3 จุดทางซ้ายมือนะครับแล้วก็เป็นเป้าฟิบานาชี external 38.2% ด้วยนะครับ low นี้นะครับเพราะฉะนั้น low นี้ถือว่าเป็นเป้าหมายเราเหมือนกันนะครับคือถ้าผม จะตาม short ลงไปเนี่ยผมจะ short ไม่เกิน low นี้โอเคไหมส่วนเขาจะเด้งยังไงต่ออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ นะครับ โอเคถ้าเรานับคลื่นขาลงนะครับ ก็เราก็จะใช้ low นี้ เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีอะไรดี สีดำแล้วกัน ผมให้เป็น1 extension นะครับ เปลี่ยนขนาดของตัวอักษรนิดนึงเพื่อเป็นการบอกว่า อันนี้คือดีกรีย่อยนะครับ อันนี้ให้เป็นคลื่น2นะครับ2ของรูปแบบ1 extension นะครับอยู่ตรงนี้ ขีดเส้น trend line 02 อย่างนี้นะครับ 2 ของ 1โทษที3ของ 1 extension เนี่ยเป้าก็จะไม่เกิน 61.8% ในแง่ของการปฏิบัติเกินได้นิดหน่อยนะครับ 61.8 ก็ 62 63 อะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเป้าฟิบานาชีเป็นตัวเลขอ้างอิงแบบประมาณการนะครับเราจะไม่เอาเป๊ะๆหรอกเราจะต้องมีการเผื่อเอาไว้ 61.8% ไม่เกิน 61.8% เกินได้นิดหน่อยหลักการประมาณนี้นะครับในแง่ของการใช้งานเอาโอเค เดี๋ยวขอซูมมาใกล้ๆหน่อย โอเค รูปนี้ก็ ขาดนิดหน่อยก็ถือว่าได้ก็ประมาณ 60% ดูด้วยตา เอาทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ การที่เราจับเครื่องมือฟิบานาชีด้วยนะเนี่ย เราต้อง จับเอาเขาไปปล่อยไว้อะแม่นๆหน่อยโอเคไหม ตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็ถือว่าถึงนะครับเพราะว่าเวลาที่เราวางเป้า TP เราวาง TP เนี่ย เราจะต้องวางเผื่ออยู่แล้วนะครับอย่างเป้า 61.8% เราจะวางเผื่อสักประมาณ 55% ประมาณนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าเนี่ยช่วงก่อนที่จะเป็นพุ่งขึ้นไป2เนี่ย ทองคำสวิงแบบ น่ากลัวมากนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นข่าว non-farm หรือเปล่าตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวต้องไปเปิดดูนะครับไม่เป็นไรทีนี้3อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยคือธรรมชาติของทองคำนะครับ โดยเฉพาะในภาพเล็กๆนะครับเป็นธรรมชาติของทองคำเลยนะครับ <laughs> ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใครเล่นในภาพเล็กเนี่ยนะครับ ต้อง มีประสบการณ์มากหน่อยนะครับแล้วก็ ในการ cut loss เนี่ยไม่ cut ก็ไม่ได้นะแต่ถ้า cut น้อยเนี่ยมีโอกาส ที่จะโดนกิน stop loss เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ของคลื่น4นะครับ เรายังไม่รู้ว่า4จะจบตรงไหนนะครับตรงนี้2เป็นรูปแบบ flat นะครับ4ก็ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น A B C D E เป็น triangle ประมาณนี้นะครับอ่ะยังไม่รู้ว่าจะจบตรงไหน ทีนี้ เราก็มองคลื่น5จริงแล้วถ้าเราจะหาเป้าคลื่น5เนี่ยนะครับเราต้องได้4ก่อน4ต้องจบก่อน เพราะว่าจุดจบของคลื่น4ก็คือจุดเริ่มต้นของคลื่น5นะครับเป้าของคลื่น5เนี่ยเราจะเอาเทียบกับคลื่น3ความยาวสูงสุดของ5ก็คือเท่ากับ3นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราจะวาง TP เนี่ยเราไม่ควรเอา 100% ของ3นะครับเพราะว่าถือเป็นเป้าที่สูงที่สุดของเขานะครับ ผมมองว่าเราควรจะเอาสักประมาณเผื่อไว้สักประมาณ 50 ถึง 61.8% ของคลื่น3โอเคไหม ทีนี้ถ้าเราจะลอง label รูปแบบของคลื่น 4 ดูนะครับ คือ ถ้าเรามองในแง่ของ concept ในเรื่องของการ alternation กันนะครับ เราก็พอที่จะ forecast ได้คร่าวๆนะครับ ผม label เอาไว้อย่างนี้นะครับ คือ forecast รูปแบบได้คร่าวๆ แต่ว่า มันจะไม่ใช่แนวทางในการวิเคราะห์ของผมโอเคไหม ผมมองว่าการ forecast รูปแบบเป็นเรื่องที่ เสียเวลาแล้วก็ เอามาเทรด จริงไม่ได้ เอามาทำกำไรจริงไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่เราก็ ทำเล่นๆได้นะครับขำๆโอเคไหมขำๆลองวิเคราะห์กันขำๆแต่ว่าอย่ามาเทรดจริงนะครับ อย่างนี้โอเคไหมคือมองว่ากำลังทำ E อยู่ทีนี้ ในขา E เนี่ยเท่าไหร่เราประเมินคร่าวๆเราจับ retracement เลยนะขา E เนี่ย เราเล่นอยู่ในกรอบนะครับเล่นอยู่ในกรอบแคบๆนี่แหละขา E ก็ ประมาณ เราวางเป้า 61.8% ของขา D dog นะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ ก็เปิด buy สั้นๆตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ 5-6 เหรียญอะไรประมาณเนี้ยนะครับ โอเคไหมประมาณนี้ ก็คือตอนนี้ราคา อยู่ในกรอบ correction นะครับราคาอยู่ในกรอบ correction เราก็จะเล่นแค่ในกรอบสั้นๆโอเคไหม เนี่ยเราก็จะเล่น buy จริงๆแล้วผมเปิด buy ไปแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้ามาดูในภาพเล็กนะครับ เราดูในภาพเล็ก สักหน่อย ตอนนี้เราเล่นในเทรนด์ E ใช่ไหมเราเล่นในเทรนด์ E เราเล่นในเทรนด์ E เพราะฉะนั้น ถ้าราคากลับลงมาในสถานการณ์นี้นะราคา completely retest ที่ low 1707 1708เนี่ยนะครับเราจะมองว่าราคามันจะร่วงลงข้างล่างนะครับตอนนี้ผมก็ขยับ stop loss ทีแรก stop loss ผมอยู่ข้างล่างผมก็ขยับขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ก็คือเหนือจุด buy เรานิดหน่อย อันนี้เป็นเรื่องของ trade setup เป็นเรื่องของแผนการเทรดแล้วนะครับ ก็ ในเรื่องของการเทรดแผน เทรด setup เนี่ยนะครับ หลาย ๆ ท่านก็มีเครื่องมือส่วนตัวก็ใช้ตามนั้นเลยนะครับ ใช้เครื่องมือส่วนตัวที่เราใช้อยู่ มาใช้ร่วมกับการนับคลื่นนะครับ ได้ผลนะครับ ได้ผลมันสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ใช้ร่วมเราหาจุดเชื่อมโยงให้เจอและเราจะประสบความสำเร็จโอเคไหม ศาสตร์ทุกศาสตร์นะ วิธีในการวิเคราะห์ทุกวิธีมันมีประโยชน์หมดนะครับ เพียงแต่ว่า เราใช้เป็นหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็หาจุดเชื่อมโยงของแต่ละศาสตร์ แต่ละวิธีได้ไหมนะครับ อันนี้คือทางของความสำเร็จนะครับ โอเค 4 แล้วก็ยังไงต่อ แล้วก็มองว่าพอจบ correction ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งประเมินเอาไว้ว่าน่าจะเป็น triangle นะครับสำหรับ triangle ตัวนี้ถ้า มองคร่าวๆนะครับ ก็น่าจะเป็น neutral triangle นะครับ neutral ที่แปลว่ากลางๆนะครับ ในเว็บไซต์ advancedelliottwave.com มีอธิบาย correction ตัวนี้เอาไว้อยู่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นคลื่น 5 แล้ว ถ้าใครจะ short ตามคลื่น5เนี่ยคลื่นลูกที่ 5 เนี่ยนะครับ ผมมองว่าไม่ควรวางเป้าต่ำกว่าเนี่ยเส้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ 1678 ไม่ควรวางต่ำกว่านี้นะครับ แล้วก็บางท่านอาจจะสังเกตว่า 4เนี่ยพื้นที่ของ 4 เนี่ยมันทับกับคลื่น 2 แล้วเนี่ยมันจะเป็น รูปแบบ terminal ไหมนะครับ overlap rules นั่นเองจะเป็น terminal ถ้าเป็น terminal ราคาจะเหวี่ยงกลับขึ้นไปเป็น เนี่ย ไปสูงกว่า x นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตยังไม่ต้องคิดข้าม step ไปไกลขนาดนั้น คิดได้คิดได้ แต่อย่าเพิ่งมี action หมายความว่าอย่าเพิ่ง buy ตอนนี้ โอเคไหมรอให้ราคาลงมาทำคลื่น 5 เช็คการจบคลื่น 5 ให้เรียบร้อยก่อน โอเคไหมแล้วเราค่อยไล่ step ถัดไปนะครับ หลังจากนั้น เราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันที่ 30 เดือนนี้นะครับ เดือน 7 เนี่ย ผมจะมีสัมมนา 1 วันนะครับ กับ ATFX Thailand นะครับ เป็นโรงแรม Novotel แถวแถวสุขุมวิทนะครับ ก็ติดต่อที่ ATFX Thailand ได้เลยนะครับ ก็ในงานสัมมนา เดี๋ยวเราจะมาทำเวิร์กช็อปทองคำกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มุมมองก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ได้หรือไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ โอเค ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ ให้ได้กำไรกันเยอะๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ